สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ ผมจะพามาส่องจุดตำหนินะครับ เหรียญเสมา8รอบนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญนี้กำลังเป็นที่โด่งดังนะครับ มีประสบการณ์มากมาย เพื่อนๆอาจจะรู้จักกันแล้วบ้าง กำลังมาแรงครับเหรียญนี้ ก็จะพามาดูตำหนินะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ สร้างประมาณ 1,999 องค์นะครับ เนื้อทองเหลือง หากเพื่อนๆมีเหรียญอยู่นะครับ แล้วไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเหรียญแท้หรือไม่ก็หยิบเหรียญขึ้นมานะครับ แล้วดูตามผมเลยนะครับ ผมจะพาไปดูตำหนิกัน มาดูจุดแรกกันนะครับ จุดแรกจะเป็นเส้นขนแมวนะครับ รอบๆองค์พระนะครับ ดูจากด้านล่างนี้ เห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆเส้นรัศมีครับเนี่ย นี่เห็นชัดมาก รอบๆเลยครับ รอบองค์พระ ไปดูด้านล่างนี้ครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เป็นเส้น ตรงนี้ บริเวณใต้ดอกบัวเนี่ยครับ เนี่ย จะเป็นเส้นมา ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะชัดกว่า แล้วก็ขึ้นไปดูบนห่วงครับ ห่วงจะมีขอบเกินอยู่นะครับ ด้านซ้ายนะครับนี่ เห็นไหมครับเนี่ย จะมีขอบเกิน แล้วก็ดูในรูนะครับ จะมีรอยขนแมวนะครับ เห็นไหม เก๊ทำให้ติดนะครับ เป็นเส้นขนแมว เก๊เขาก็เลียนแบบครับ แต่ไม่เหมือนครับ แล้วก็ให้ดูที่ตัวอุนี้ครับ จะมีเส้นขนแมวเหมือนกันนะครับ ดูที่ตัวอุนะครับ จะมีเส้นขนแมวนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เราลองเอากล้องส่องดูนะครับ แล้วก็ให้ดูความคมชัดนะครับ ดูความคมนะครับ บริเวณ กระหนกนี่นะครับ เส้นต้องคมนะครับเนี่ย แล้วก็ให้ดูขอบข้างครับ ขอบตัด จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีลูกคลื่นประมาณ 5-6 ลูกนะครับเนี่ย 1 2 3 4 5 6ดูขอบตัดฝั่งนี้ครับ จำขอบตัดให้ดีนะครับ ต่อไปให้ดูที่เล็บหลวงพ่อนะครับ เล็บต้องติดนะครับ เห็นไหม เล็บหลวงพ่อต้องมีนะครับ แล้วก็ดูที่สังกตินะครับ ต้องเป็นเส้นแบบนี้นะ ด้านบน ต้องมีรอยเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย จำหน้าให้แม่นนะครับ หน้าหลวงพ่อ ส่วนด้านหลังก็ เก๊จะทำเหมือนมากนะครับ ด้านหลังก็รายละเอียดก็ มีประมาณนี้นะครับ ดูเส้นขนแมวนะครับ บริเวณห่วงนะครับ นี่ จะเป็นเส้นขนแมวตัดผ่านไปอย่างนี้เลยนะ ด้านหลังให้ดูขอบนะครับ จะดูง่าย ถ้าผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับ แค่ชอบสะสมนะครับ ก็อาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ <coughs> ก็อยากให้เพื่อนๆไปถูกทางกันนะครับ ไม่อยากให้หลงทาง เพราะเกเริ่มออกระบาดนะครับ เกเริ่มเหมือนแล้วครับ เอาง่ายๆ ดูเส้นขนแมวนะครับ รอบองค์พระ ต้องติดนะครับ ถ้าไม่ติดนี่วางได้เลย เนี่ย ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมครับ ก็อาจจะตะกุกตะกักมั่งครับ แต่อยากทำเพื่อให้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ได้เช่าหากัน ถูกทางนะครับ ได้เหรียญแท้กัน ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อ๋ออย่าลืมกล่องนะครับ กล่อง ใช้ดีต้องดูกล่องด้วยนะครับ กล่องจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยิ่งมีสติกเกอร์เดิมยิ่งดีมาก